คือเขาพูดมาแบบนั้นแล้วก็ลูกสาวชนชื่อโดนัทนั่นแหละค่ะ
อืม
คือเข้ามาโวยวายมาเอาตีนถีบรถอะไรแบบเนี้ยค่ะคือมาโวยวายว่า
ใช้มือใช้มาเปิดกระจกรถจะให้
ใช้คำพูดหยาบอะค่ะ
ออกมาลงมาเคลียร์อะไรแบบนี้แล้วหนูก็บอกว่าไม่มีอะไรให้
อืมให้หนูลงไป อืม
ปิดกระจกแล้วก็พอไฟเขียวอีกรอบหนูก็ไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่ว่าหนูกลับมาแล้วหนูก็ทักไปบอกเขาว่าคนที่อยู่ในรถคือหนูมีปัญหาอะไรหรือว่ายังไงให้เคลียร์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะหนู หนูทักไปถาม คือหนู ค่ะอืม
แล้วเขาก็บอกตั้งแต่นั้นก็จบมีพ่อของเขาอะค่ะเข้าไปเคลียร์ให้แล้วว่าให้จบให้ต่างคนต่างอยู่กันแล้วก็จบกันไปแล้วก็อยู่ๆมามาเจอกัน
พ่อหนู คนที่อยู่ในคลิป ค่ะ ค่ะหนูก็ไม่ได้ทักไปพ่อพ่อบอกว่าแม่หนูทักไปพ่อเขาเข้าไปคุยกับพ่อของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วว่าให้หนูจบให้หนูหยุดก็หนูก็หยุดค่ะตั้งแต่คืนนั้นคือหนูไม่ได้หาเรื่องไม่ได้อะไรเขาเลย
อืม
ค่ะแล้วก็พอมางานวัดท่าไซเนี่ยค่ะ
อ่า
เขาก็มากระชากหัวหนูจากด้านหลังเลยคนชื่อโดนัทนั่นแหละ
อ่า
ค่ะแล้วทีนี้ในที่เขาไปบอกนักข่าวว่าเขาไอ้ จบเรื่องงานไฟแดงแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะนั่นแหละแล้วก็หนูอยากรู้เหมือนกันว่าเขาที่เขามาตบหนูก่อนนะเขาตบเรื่องอะไรค่ะ
สาเหตุอะไร
สายอะไรคะถ้าเขาบอกว่าเขาจบแล้วเรื่องนั้น
เพราะว่าเรื่องที่
น่าจะจบกันไปแล้วตั้งแต่ตรงนั้นนะคะอยู่ๆเขาก็หาเฟซหนู
อืม
หาเฟซหนูทักมาท้าทายต่อ
ครับ
ค่ะแล้วก็
อืม
แจ้งกันไว้แล้วว่า เจอกันตรงไหนก็คือ ยังมีปัญหากันอยู่นะ
อ่าก็ไม่จบ
ก็คือตบกันเลยใช่
ใช่
อ๋อก็
ถึงตบถึงจะจบอะไรอย่างนั้น
อันนี้ ไหนชื่อต่อ
อ๋อ
พ่อเอาพอมาเคลียร์แต่ว่าเขาไม่จอบเขาอย่างทักมาได้ในเฟซอะไรก็
ตอนนี้ก็ยังไม่จบ
เอาละก็ยัง
เขาแขวะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าอยู่ในเฟซกัน
ใช่
นิ้วมือ หลังมือ ใช่ไหมฮะตรงนี้เอาชี้มือนิ้วตรงนี้ชี้เลยก็ได้อ่านั่นแหละ
ค่ะ
การเพราะว่าคู่หนูตอบเสร็จแล้วก็มาคู่โดนัทหนูมาแยกโดนัทออก
แล้วก็ แล้วก็ออกกันเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
มิ้นตบกับ
ไม่
ไมค์
โดนัทต่อกับแมม
เออ แมม
ใช่
อ่าอยากให้เล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นให้ฟังหน่อยว่าอ่ามันเกิดเหตุอ่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไรแบบไหนกัน
หลังแต่
เริ่มต้นแรกเลยที่ว่ามีเรื่องกันตอนสี่แยกไฟแดงเกือบเกือบจะเดือนแล้วค่ะ
อืม
คือว่าเขาจอดไฟแดงไว้แล้วมันเป็นไฟเขียวแล้วหนูขับรถมา
อืม ครับ
แล้วหนูบีบแตรเพราะว่ามันเป็นไฟเขียวแต่เขายังไม่ได้ไปเขาจอดรออยู่เขาจอดรอเพื่อนอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วหนูบีบแตรไปสองทีว่าให้เขาออกไปแต่เขาไม่ไป
อืม
เขารอเพื่อน แล้วก็พ่อเขาน่าจะเป็นพ่อเขาอะค่ะอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็พ่อเขามาเคาะรถ ถามว่าทำไมไม่ไปบีบแตรใส่ลูกเขาทำไมแ
อืม
เขาใช้อารมณ์
ล้วหนูก็บอกไปว่า มันเป็นไฟเขียวให้ไปแต่ว่าตอนที่ว่าบีบแล้วอ่ะมันเป็นไฟเหลืองก็เลยจอดหนูก็เลยไม่ได้เลี้ยวไป
อืม
แล้วก็เพราะว่าเขาก็มาโวยวายอะค่ะให้ลงจากรถว่าจะตบอะไรแบบนั้นแหละ
ค่ะตบจะตบผู้หญิงกูก็ทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
คือเขาพูดมาแบบนั้นแล้วก็ลูกสาวชนชื่อโดนัทนั่นแหละค่ะ
อืม
คือเข้ามาโวยวายมาเอาตีนถีบรถอะไรแบบเนี้ยค่ะคือมา
อืม
ใช้มือใช้มาเปิดกระจกรถจะให้
โวยวายว่า ใช้คำพูดหยาบอะค่ะ
ออกมาลงมา
อืม
อืมให้หนูลงไป
เคลียร์อะไรแบบนี้แล้วหนูก็บอกว่าไม่มีอะไรให้
อืม
ปิดกระจกแล้วก็พอไฟเขียวอีกรอบหนูก็ไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรแต่ว่าหนูกลับมาแล้วหนูก็ทักไปบอกเขาว่าคนที่อยู่ในรถอะคือหนูมีปัญหาอะไรหรือว่ายังไงให้เคลียร์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะหนู หนูทักไปถาม คือหนู ค่ะอืม
แล้วเขาก็บอกตั้งแต่นั้นก็จบมีพ่อของเขาอะค่ะเข้าไปเคลียร์ให้แล้วว่าให้จบให้ต่างคนต่างอยู่กันแล้วก็จบกันไปแล้วก็อยู่ๆมามาเจอกัน
พ่อหนู คนที่อยู่ในคลิป ค่ะ ค่ะหนูก็ไม่ได้ทักไปพ่อพ่อบอกว่าแม่หนูทักไปพ่อเขาเข้าไปคุยกับพ่อของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วว่าให้หนูจบให้หนูหยุดก็หนูก็หยุดค่ะตั้งแต่คืนนั้นคือหนูไม่ได้หาเรื่องไม่ได้อะไรเขาเลยแล้วก็พอมาเจอกันเมื่อคืนเนี่ยค่ะ
อืม
เมื่อ
อืม
เออ
คืนที่มีเรื่องอะค่ะ
เมื่อคืนที่มีเรื่องค่ะเขาก็
ครับ ครั้งแรกเลยที่สี่แยกไฟแดง
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องมันเป็นเดือน
ที่ท่าทองใหม่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ลงเลยค่ะ
อ่าประมาณช่วงวันที่เท่าไหร่ตอน
วันที่
ช่วงช่วง
สิบ
งานชักพระอะค่ะ
งานพระอ่ากลางวันเนี่ยคืน
ค่ะ กลางคืน
ประมาณสิบสามวันที่สิบสาม
สิบสามสิบสามห้าทุ่ม
สิบโมงสี่โมงสี่ทุ่มกว่าค่ะ
เราขับรถอะไร
สี่ทุ่มกว่า รถยนต์ค่ะ
รถยนต์ไปใช่ไหมเขาติดคุมมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ข้างหน้า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เราอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
ไฟเขียวเขาไม่ไป
ค่ะ
แล้วเราบีบแก
ค่ะ
อ่าก็พอพอบีบแกเสร็จเรามา
เขาไม่พอใจ
ไม่พอใจ
ใช่เขากลับไปบอกพ่อเขามา
อืม
อืมพ่อคนที่ยิงนั่นแหละ
อ่าก็ไปก็เคลียร์คิดว่าจบไปแล้ว
ใช่ค่ะก็คือไม่อะไรแล้วก็คือพ่อหนูเข้าไปคุยกับพ่อเขาที่บ้านแล้ววันนั้นว่าให้จบหนูก็จบค่ะหนูไม่ได้ทักไปหาเลยลูกสาวเขาเลย
อืม อืม อืม
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าจบค่ะแล้วก็พอมางานวัดท่าไทรเนี่ยค่ะ
อ่า
เขาก็มากระชากหัวหนูจากด้านหลังเลยคนชื่อโดนัทนั่นแหละ
อ่า
ค่ะแล้วทีนี้ในที่เขาไปบอกนักข่าวว่าเขาไอ้ จบเรื่องงานไฟแดงแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะนั่นแหละแล้วก็หนูอยากรู้เหมือนกันว่าเขาที่เขามาตบหนูก่อนนะเขาตอบเรื่องอะไรค่ะ
สาเหตุอะไร
สายอะไรคะถ้าเขาบอกว่าเขาจบแล้วเรื่องนั้น
เพราะว่าเรื่องที่สี่แยกไฟแดงมันจบแล้วหนูก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเขาแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาไม่เคยมีหนูไม่เคยมีเรื่องอะไรกับเขาอีกเลยค่ะเพราะว่าเขามากระชากหนูแล้วทีนี้แม่เขามาด้วย
อืม อืม
เพราะตอนก่อนหน้านั้นก็เจอค่ะก่อนคืนก่อนหน้านั้นเขาก็เจอกับหนูนี่แหละค่ะแต่เขาไม่ทำเขาไม่ทำอะไรหนูหนูก็ไม่เป็นไรแล้วก็วันนั้นหนูก็กลับบ้านจะขึ้นรถกลับบ้านกันแล้ว
อืม อืม อืม
สองคนไปกับเพื่อนอีกคนนึงไปกันสามคนค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วทีนี้ในเขาก็มากระชากหนูแล้วก็แม่เขามาดึงผมหนูแล้วก็อีก
แม่
แม่เขาด้
คือ
แม่แ
วยคือ
แม่
ม่เขาด้วย
แม่เขาเข้ามาด้วย
แม่เขาด้วย
ใช่ค่ะ
คือโดนตบคนนี้
มาทำร้าย
มาตบหนูตบหน้าหนูค่ะ
สาม
คืนที่คือวันที่สามที่ผ่านมา
ใช่
ใช่ค่ะ
มาทำร้ายร่างกายเราก่อน
ค่ะมาทำร้ายร่างกายเราก่อนมากระชากเราจากข้างหลังค่ะไม่ทันตั้งตัว
อ่า อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็วิ่งมาแล้วก็คนนี้ก็โดนเหมือนกันค่ะ
อืม
เพื่อนก่อนคนที่จะวิ่งมาตบหนูอ่ะ
อืม
อืมก็คนนี้มาโดนมาก่อนแล้ว ค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นเรา ได้
แล้วก็พ่อหนูหนูโทรไปหาพ่อ
พ่อหนูโทรบอกพ่อ
พ่อ
แล้วพ่อก็เลยเข้าไปที่บ้านคิดว่าหนูอยู่ที่นู่นหนูบอกว่าโดนคนเนี้ยตบ
ค่ะ ค่ะ ตอบ
อืม
คนเดิมที่ว่าเคยให้ไปเคลียร์ให้
อืมเคยมีปัญหากัน
อ่า
อืม
พ่อก็เลยเข้าไปที่บ้านคิดว่าอยู่หนูอยู่ที่นั่น
อ่า
ค่ะ
แกก็เลยเข้าไป
เขาเข้าไป
ก็ตามข้อเท็จจริงต่างๆที่เขาพูดว่าเดี๋ยวเจอพ่อกูเนี่ยมัน เราได้พูดไปไหมอะไรไหม
ไม่ได้พูดค่ะ
ไม่
ค่ะแปลว่าเดี๋ยวหนูหนู
หนูบอกไปเพราะว่ามัน โดนหนูโดนตบเสร็จแล้วเพื่อนหนูพูดไปว่าโทรหาพ่อให้หน่อยเดี๋ยวบอกพ่อก่อน
หนู อืมโทรหาพ่อพ่อโทรศัพท์หนูไม่มีที่ตัวตอนนั้นคือหนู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 คือแบบหนูโดนโดนโดนตบที่หน้า
อืม
ค่ะเขาคือเขามารุมหนูกันหลายๆคนนะคะหนูก็เลยตกใจแล้วหนูก็บอกว่าโทรหาพ่อโทรหาพ่อหนู
อืม อ่า อืม อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้เราไปทะเอ่อไปโรงพยาบาลไปหาหมอป่ะ
ไปมาแล้วค่ะ
ใบรับรองแพทย์เห็น
เนี่ยค่ะ
ไปมา
ตากรอบตาแดงอยู่
ใช่ค่ะตรงนี้
อ่า นะ อันนู้นบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เนี่ยค่ะตามคอ
เนี่ยค่ะแล้วก็แขนขาร้าวค่ะ
อ๋อทางคอทำอ๋อ
ค่ะ
ทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
แหม่มกับมิ้นนะ
ค่ะแหม่มกับมิ้นค่ะ
อ่านะโอเค หลังจากนั้นนี่พอมันเป็นข่าวเขาไปโพสต์ลงเรารู้สึกไง
หนูก็ไม่รู้ว่าเขามาตอบหนูเรื่องอะไรค่ะเพราะเพราะว่าเขาบอกว่าเรื่องไฟแดงกันจบแล้วแต่หนูอยากรู้สาเหตุว่าที่เขามาตอบหนูว่าเรื่องอะไรค่ะ
อืม อืม
แล้วก็คนเป็นแม่ เขาพาลูกไปตอบหนูคนลูกคนอื่นได้ยังไงพี่เป็นคนอื่นเขาก็ไม่ยอมเป็นพ่อคนอื่นพ่อแม่คนอื่นเขาก็ไม่ยอมค่ะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าแม่เขาไม่มายุ่งหนูจะไม่อะไรเลยแต่ว่านี่แม่
อืม
ถ้าว่าเป็นเด็กกับเด็กหนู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 จะเคลียร์กันเองได้
เขามาตอบเด็กด้วย ใช่ค่ะเอาผู้ใหญ่เข้ามาคุยด้วยแบบนั้นมาทำด้วยแบบนั้นผู้ใหญ่ก็ต้องห้ามว่าแม่ทำลูกคนอื่นถูกไหมพี่แล้วพ่อหนูก็ต้องโมโหอยู่แล้ว
อืม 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 อืมก็เลยบุกไปที่บ้านเลย
ใช่ ใช่
ก็เลยไปเป็นเรื่องเป็นคดีขึ้น
ค่ะใช่เป็นเรื่องเป็นราวเลยค่ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับพอดีคู่กรณีของเราเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนมันเกิดเหตุนะนะครับว่า โดนัทกับคุณแม่เนี่ยไปดักเขาทำร้ายเขาที่วัดก็เขาก่อนจึงมีปัญหาเกิดขึ้นเรื่องนี้เป็นไงฮะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้ดักทำร้ายอะไรค่ะ เพราะว่าเออเราไปเที่ยวงานวัดกันอยู่ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ออกมา
ฮะ อืม
เขาออกมาก่อนนะคะ
ค่ะ
อืมเหรอ
ใช่
ค่ะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันแล้ว
อ่า
ที่สี่แยกท่าทอง
แต่
อ่า
คือเขาอ่ะบีบแตรพี่สาวเขาอะนะคะ
อ่า
คือเขาอยากจะเอาตัวเองเข้ามายุ่งในเรื่องนี้ แต่ว่าพี่สาวเขาคนขับรถ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ไม่เป็นอะไร
เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรคนขับรถอ่ะบีบแตรบีบแตรไล่น้องหนู
คนข้าบ้านไม่มีปัญหา
อืม
น้องแท้ๆหนูเลย
อ่า
อืม
บีบให้ไปตอนไฟเหลือง แต่น้องหนูไม่กล้าไป
อ่า อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็พ่อก็เลยเคาะกระจก แล้วก็บอกเพราะว่าตอนนั้นอยู่กันที่ร้านค้าตรงสี่แยกนั่นแหละ หนูกับพ่ออยู่พอดี
อืม อยู่อยู่ตรงนั้นพอดี
อยู่เหตุการณ์พอดีค่ะ
อ๋อ
ตอนที่เขาบีบแตรไล่เลย แล้วเขาก็จะไปให้ได้ แต่น้องหนูก็ไม่ยอมไปไง
อืม ครับอืม
แล้วก็เขาคนเนี้ยแมมนี่แหละค่ะ ก็เปิดกระจกมา ทำสีหน้าไม่พอใจ
อืม
แล้วก็เลยมีปัญหากันตรงนั้นก่อน แล้วก็น่าจะจบกันไปแล้วตั้งแต่ตรงนั้นนะคะอยู่ๆเขาก็หาเฟซหนู
อืม
หาเฟซหนูทักมา ท้าทายต่อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็แจ้งกันไว้แล้วว่า
อืม
เจอกันตรงไหนก็คือ ยังมีปัญหากันอยู่นะ
เอ่อก็ไม่จบ
ก็คือตบกันเลยใช่
ใช่
อ๋อก็
ถือตบถึงจะจบ
อันนี้ ไหนใช่ตรง
อะไรอย่างนั้น
อ๋อเห็นเขาบอกว่าเคสนั้นนะว่าพ่อเขามาเคลียร์กับทางนี้แล้ว
ใช่เขาพ่อเอาพอมาเคลียร์แต่ว่าเขาไม่จอบเขาอย่างทักมาได้ในเฟซ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังไม่จบ
เลยก็
เอาละก็ยัง
เขาแขวะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าอยู่ในเฟซกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่พ่อนะพ่อเขาน่าจะไม่รับรู้แค่เข้ามาด่าเราเป็นเนียนแต่ว่าความจริงแต่เราก็คือเจอตบ
อืม
ใช่ นั่นคือว่าความเข้าใจแต่ว่าคือก็ไม่รู้ว่าพ่อเขาจะมาอีก เนี่ยค่ะ
ไม่คิดว่าพ่อเขาจะมาทำแบบเนี้ย
อืม
ครับ
ซึ่งเราไม่ได้ลุมกัน
อืม
ไม่ได้ลุ
พอ
อืม
มด้วย
ไอ
แม่กระชากแยกกันแล้วก็ออกกันเลย
ออกกันเลยค่ะ
อืม
แค่นั้น
จบเลยแล้วก็ออกแยกย้ายกันเลย
อ๋อแม่แม่เป็นคนห้าม
ใช่
ใช่แยกแยกออกกัน
ใช่
ใช่
อ่า
ไปดึงตัวออกกัน
อ่าแยกออกไป
ใช่ไม่ได้ดีไม่ได้
อ่า
แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเป็นอริกันอะไรอย่างนี้
ใช่
อืม
แต่ว่าแม่เดินตามหนูมาเพราะว่าไปงานวัดด้วยกัน
ใช่มันมันมันมีงานใช่ไหมก็ไปเที่ยวงานกัน
อืม โอเค เอางั้นก็ที่เขากล่าวว่าคุณแม่กับน้องโดนัทเนี่ยไปรุมทำร้ายเขาก่อนเนี่ย
ทำลายร่างกายไม่ได้
ก็คือ
ไม่ไม่ไม่เป็นความจริงอ่ะ
ด้วยต้องทะเลาะวิวาทค่ะไม่ได้ใช้อะไรเลย
ไม่เป็นความจริง
ใช่
อืม
ทำร้ายร่างกายไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำร้ายร่างกายค่ะทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท
อ่า
ใช่นัดกันตบก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาเคลียร์กันแล้วมีแชทด้วยค่ะ
มันเคยนัด
อ๋อ
เนี่ยค่ะมีแชท
มีแชท
มีหลักฐานทุกอย่าง
ทุกอย่างมีแชท